พี่ทากิอยู่บ้านไหม อ้าวไม่อยู่เหรอทำไมเงียบจังวะ พี่ทากิ ถ้าไม่อยู่ผมจะพังประตูเข้าไปแล้วนะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
พี่ พี่ทา พี่ทากิพี่ทากิ
ใคร อะไรวะ
อยู่ไหนวะ ห้องน้ำไม่มี
ใครมาวะ อ้าว
อยู่ไหน
กายมาทำอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ ถ้าผม ฮะ
ประตูพี่ไปไหน
ฮะ ผมเป็นคนทุบเอง
ไอ้น้องแล้ว โอ้โหโจรมายุงเข้าบ้านงูอะไรอ่ะพี่ทำไงเนี่ย
ก็ผมเรียกพี่แล้วพี่ไม่ตอบผมก็ตะโกนบอกไปแล้วว่าถ้าพี่ไม่ตอบผมจะพังเข้าไปแล้วอ่ะ
โอ้น้องพี่ก็แบบมีส่วนตัวตอนนี้อ่ะ
โอ้แต่ผมอุตส่าห์ตะโกนจนโดนข้างบ้านด่าว่าไง
ใช่เหรอ
พี่ก็ยังไม่ตอบผมเลยเนี่ย
อ่ะไม่คือแบบพี่มีเรื่องทุกข์ไงคือก็เลยไม่ได้ลงมา
โอ้ อ่าเป็นไรพี่บอกเล่าให้ผมฟังได้พี่
คือแบบว่าพี่อ่ะคุยกับผู้หญิงคนนึงอ่ะ มาประมาณหลายเดือนแล้วล่ะ แล้ว
อ่ะ
พอพี่ทักไปวันเนี้ย เขาตอบพี่ช้ามากแล้วก็มีคนอื่นมาตอบแทนอ่ะ แล้วปรากฏว่าคือแบบคนนั้นเป็นแฟนที่พี่คุยอยู่อ่ะ
ไม่
ไม่สกายจะมาวะ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
เสียงอะไรวะ นี่ไงมาแล้ว เฮ้ยสกายน้อง
โอ้ยพี่มาแล้วพี่ หึ
ใส่ชุดอะไรมามันเหมือนชุดงานศพเลยอ่ะ
ชื่องานศพอะไรพี่ก็ หาชุดที่มันแบบเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่
อ๋อผู้ใหญ่โอ้โอ้โห ผู้ใหญ่จริงๆ ไปเถอะน้องมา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  เอ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรน้องใช่ข่าวปะ แบบเด็กต่อยกันอะไรเงี้ย
ป้ายโปรป้าย ป้ายโปรโมทหนังเปล่าพี่
โปรโมทหนังเหรอมันไม่เห็นมีอะไรขึ้นแบบว่าโปรโมทหนังหรือเป็นข่าวเลยอะ ไงวะ
ไปเถอะเข้าบาร์พี่
แล้วเองพาพี่มาร้านอะไรเนี่ยบาร์ เมกูล
บาร์เมกุล
ชื่อมันค่อนข้างที่แปลกๆนะ
ชื่อ เออชื่ออัปมงคลจัดเลยไป
<laughs> น้องร้านเขาน้องอุ้ยคนเยอะกันนะ
โอ้โห
เจ๊
โอ้
เฮ้ย
เออสวัสดีครับดีครับเชิญครับอ้าว
หน้าของคุณว่ะ เฮ้ย
อืม
คุณนั่นเราอ่ะ
มายังไงอ่ะมายังไงเนี่ยเราอ่ะ
อ๋อพี่เป็นเจ้าของร้านที่นี่แหละเพิ่งเปิดร้านใหม่ๆเองไม่กี่วัน
เจ้าของร้านอายุเท่าไหร่เนี่ยฮะ
เออ พี่เพิ่งรู้เหรอ พี่เพิ่งรู้เหรอ
อ๋อ
ก็เพิ่งรู้อ่ะ
อ้าว
โอ้
โหพี่อายุเท่านี้ทำธุรกิจได้แล้ว
นี่มันเสีย เสียครับ
เนาะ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 พี่เนาะ
ผมไม่เห็นสกายเหรอสกายแม่งมากินร้านพี่บ่อยมากเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนะ
เออ
ร้านบาร์ใช่ไหมพี่
ใช่
ฮัลโหลครับตำรวจครับฮัลโหลครับ
เฮ้ย
เออเก็บก่อนเอ
อ๋อ ไอ้น้องไอ้จะฆ่าพี่ปะเนี่ยโอ้ย เอาตั้งแฉลงมาบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวน้อง
อันนี้แฉลงแม่
อ๋อ
อ๋อพอดีว่าสกายมันอ้อนวอนขอให้พี่มาขอให้มันกินอ่ะ
โอ้
มันอ้อนวอนอ่ะให้
เออพี่
เส้นสายนะ
พี่ให้เข้าอ่ะ
เออพี่ผมอยากรู้อะไอพี่ทากิถามว่าป้ายเนี้ยมันเป็นป้ายอะไรอะ
เส้นสายอ่ะ อ่ะ
นั่นสิ
อ๋อโปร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 หนักอ่ะร้านพี่เอง
โปะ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 โอ้ยโอ้ย เอาโปรโมทร้านเหรอ แต่เดี๋ยวนะ
พี่
ใช่
แต่ผมไม่เคยแสดงหนังนะทำไมมันเหมือนผมจะ
เอา พี่พี่ พี่มูนเอา
เอ้ยเรื่องนี้มันดังมากเลยนะอะอะไร
เอาเอาเบียร์สองแก้วเอาเบียร์สองแก้วเอาไป
อุ้ย
โอเคโอเคโอเค
น้องชายรวยจังวะ
เฮียครับ
โอเคเออ
อันนี้
เฮีย
เอาเลยครับได้ครับได้ครับ
คือผมขอซีเรียลเพิ่มอีกกล่องได้ไหมครับ
อ่าได้เลยนะครับได้เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะสกายมันบาร์ที่ไหนขายซีเรียลวะ
โอเคโอเค
เออเอ้า ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันขายหมดเลยไม่ได้อ้อยแล้วต่อที่ทำไมเนี่ย
นี่มันยุคไหนแล้วพี่บาร์แถวสมัยนี้เขาขายทุกอย่างพี่
เออแถมนักเรียนเต็ม
อันนี้บาร์อันนี้เบียร์ของน้องผู้ชายนะ
อ๋อขอบคุณครับ
ฝั่งนี้ผู้หญิงมั้ง เฮ้ย
ฝั่งนี้ผู้หญิงมั้ง
อะ
อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอก
อ๋อแล้วไป
เฮ้ยพี่มูนผมเห็นว่าผมเห็นแบบว่า พี่
อ่ะ
รับใช้ผมพี่ผมเห็นพี่รับใช้ผมบ่อยมากแล้ว
อุ้ย ของใคร
ของน้องอ่ะ
อ๋ออ๋อของผมเหรออ๋อ
ทากิแหละ
ไม่ทราบว่ากินซีเรีย
ก็สกายเป็นสัตว์
ลอร่อยไหมครับ
โอ้ย
ซีเรียลเหรอครับ
ครับ
โอ้ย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 ทำเงินหล่นโอเค
ก็อร่อยดีนะครับยี่ห้อนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งขัดดิอ๋อครับ
ทำไมเหรอครับ
ไม่ผมสงสัยไงร้านบาร์ที่ไหนเขาขายซีเรียลกัน
อ๋อ
อ๋อ
พี่อ่ะเน้นขายพวกของกินด้วยไงกับแก้มอ่ะกับแก้มอ่ะรู้จักป่ะ
เออเออเออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออบอก
หรือความจริงแล้วพี่เอาเบียร์ใส่ใน
ไม่ไม่
บอกแล้ว
ซีเรียล
บอกแล้วมันสนุกเออ
เออจริงๆหลักขนาดก่อนนี่คือพี่ก็เป็นคนผลิตเองนะ
โอ้โห
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
โอ้โห
ก็ สูตรเด็ดเลยล่ะครับร้านนี้กินแล้วก็ลอยไปหลายวันเลยเฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย
ไม่ใช่ เออ
ใจเย็น
กินแล้วก็อร่อยอิ่มท้องไปหลายวันเลยล่ะครับ
ที่บอกแล้วร้านพี่ได้ห้าดาวเต็มเลย
อืม เออ
เออเรามาคุยดีคุยกันดีแล้วไอ้นั่นอะทำอะไรตรงนู้น
ไหนวะ
เออเออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเนาะเออสนุกสนุกบอกแล้ว
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เออใช่ไหมใช่ไหม เออมันเว้ย
เอออ่ะ
อืม
อ้าว
สงสัยตาฝาดเมื่อกี้
เออ
เออพี่
อืมตาฟันแหละ
แล้วไอ้ด้านบนมันมีอะไรอะ มีทั้งสามชั้นเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
เออเออเออ
ข้างบนอะเป็นของสะสมพี่ไง
ผสมเหรอ
เออลูกชิ้นอร่อยใช่ไหมใช่ไหมลูกชิ้นอร่อย
ใช่เดี๋ยวพี่จะเปิดชั้นสองเนี่ยว่าชั้นแรกมันเริ่มเต็มแล้วล่ะจะเริ่มเปิดชั้นสองละ
เออ
แต่งั้นผมไปดูก่อนนะ
เออเนี่ยนะเอา สั่งแฟนต้าไหม
ไม่ไม่
อืม
ตรงนู้นทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเฮ้ยสกายมานี่
แบบ แบบโอ๊ยโอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
ไปตา
กำลังผมกำลังทำความรู้จักกำลังทำความรู้จักอยู่มีอะไร
สกาย ผู้ชายหมดเลยนะน้องน้องชอบผู้ชาย
เออเตือน เตือนก่อนเตือนก่อน
เฮ้ยก็แค่ทำความรู้จักเฉย
อ๋อ โอเคครับ
เออพี่งั้นเดี๋ยวผมไปดูบนหน่อยนะ
โอเคโอเคโอเค
สกายไป ไหนดูสิ อุ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเปิดเพลงนี่หว่า
โอ้ย
แล้วก็เอ้า
โอ้ย
ไหนพี่มูบอกว่ามันยังไม่เปิดไงทำไมมีเด็กสองคนมาเล่นวะ
นั่นดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันคุ้นๆเหมือน ในป้ายปะ
อะ
เนี่ยไอ้คนเหลืองเนี่ย
ใช่เหรอแป๊บแป๊บเช็คก่อน
เฮ้ยเจอคนนั้นบอกว่าเจอคนนั้นเจอคนนั้นเจอคนนั้นว่ะเอาดีเอาดี
เออเออว่ะ
เออ
หน้า หน้าคุ้นๆนะเนี่ยเอ้ยพี่มูนพี่มูนพี่มูนมานี่หน่อยพี่มูน
คนดังคนดังคนดัง
อ่าว่า
นี่หน่อย เออคน
มานี่มานี่มานี่
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คน คนนี้เป็นคนดังเหรอพี่
คนดังเหรอพี่ น่ะ
ไม่นะน่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องเขาแหละ เห็นแต่งตัวสไตล์เดียวกัน
อ๋อ ไงลงไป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  มาสกายเราเล่นเกมไหนดีกว่ามา
เอ้ยผมเล่นอันนี้แล้วกันอะไรวะเนี่ยเกมงูเหรอไม่ใช่เป็นเกมอะไรวะ
มา เกมงูเหรอวะขับรถชัด
ไม่ใช่มันเป็นเกมแบบอะไรวะแบบปิงปองเหรอพี่ รู้จักปิงปองปะ
เอาที่สบายใจ อันนี้เหรอ
เออเออ
ชิบหายแล้วไง
เออ เออพี่
เป็นเรื่องมากไม่เขาไม่รู้หรอกเราเปลี่ยนไปเล่นสนุกเดี๋ยวไปสนุก
วางกลับ วางกลับโกนวางกลับโกน
วางอะไรมันพังแล้วน้องอะไรไม่รู้พี่
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงมีคนมาเฮ้ย
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนนะปึ๊บ
เฮ้ยพี่กระจก
อะไรพี่ไม่ทำ
เออ อะ
สวัสดีครับคนหัวชมพูครับว่าไง
เออ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับอันนี้ทำอะไรกันเหรอครับ
ก็คือผมจะมาเล่นอะไรนิดหน่อย
อ๋อ เล่นแทง แทงครับแทงแทงกันเฉยๆครับแทงกันเฉย
การมาเล่นมาเล่นพี่มาเล่นกันมา
แทง
ๆมามามา เออ
นะ
เออเออเออคุณอย่าบอกได้ไหมถ้า
อย่าบอกครับอย่าบอกครับ
คุณอย่าบอกได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่อง
ถ้าคุณบอกถ้าคุณบอกนะถ้าคุณบอก
บอกโดนกระทืบแน่
ดูในมือผมนะถ้าคุณบอกนะ
อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร
เห็นไหมเห็นน้องผมบอกผมมีอาวุธนะ จุไว้ลงไปละไปลงไปไปจุ เออ
พี่อย่าไปทิ้งดิ
ทิ้งเยอะเหรอ
เออ เออ
เห็นน้อง
นั่งนั่งนั่งนิ่งๆอยู่
นั่งดีกว่านั่งดีกว่าแม่งน่ากลัวว่ะ
ก่อน
เนี่ยน้องเนี่ย
เออ
เอาว่าไงครับว่าไงครับว่าไง
ชาหักอก
เฮ้ยเออเฮ้ย
นี่เสียงปะ
ใช่ผมได้ยิน
เป็นเรื่องแล้วไง
เฮ้ย
แอบดิแอบดิ
เดี๋ยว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 แอบก่อนแอบ
เป็นเรื่องแล้ว เฮ้ยไอ้หนุ่ม ตาเท่แล้วน้อง
เฮ้ยทำอะไรกันข้างบนอ่ะ
เอ๊ะ
อืมโต๊ะเกียร์พี่หายไปไหนกูเลยนะ เออเอาล่ะพี่ให้เวลา3 วิออกมา
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่ง สอง
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมา
สามเออ อีกคนล่ะ
อีก ไว้นึงนะผมว่ามันอยู่ชั้นล่างเดี๋ยวผมไปตามให้ ไปอีที่อยู่ทำไม
อ่ะพี่ให้ปืน
ตายตะกายตะกายตะกายอยู่ไหน
ช่วยพี่ยิงหน่อย เร็วไป
กลับวะ
เออ
ช่างมันเถอะทำได้
เราต้องยอมทำอ่ะ
คนละ 200
เราเอาสัก เราเอาสัก10%ไหมแล้วก็ให้เขา90
เออเราเอาสัก10%เล็กๆน้อยๆเขาไม่รู้หรอกกูโถ
เออ โอเคไป
ไม่เยอะเตรียมตัวเตรียมตัว
เริ่มกันต่อ เดี๋ยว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 โอเคโอเค ไปดิ
เฮ้ยหลังนี้ใช่ไหมน่ะ12/15 น่ะ
อ่ะ ใช่ใช่
เออต้องเอ๊ะ
ใช่ใช่ แล้วมึงก็ทำไปละเฮ้ย
โทษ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 ไม่เคยเป็นโจรเลย
แล้วกู
แล้วมันต้องทำอะไรต่อวะพี่
เข้าไปเลยมึงเข้าก่อนเลยกูให้เกียรติ
เข้าไปเลยเหรอ โอ้โหโอ้
โอ้ย
ยบ้านคนรวยตายแล้ว
โอเคเอาอะไรเลยสิ่งแรกโทรทัศน์
เฮ้ยเราต้องเลยบูแดกเดี๋ยวผมเอาไปยกน้องไงพี่
กว่าเมื่อกี้จะหนีสองนั้นได้คือแทบตายเลยนะ
โอ้ย
เนี่ยเหลือเบียร์ไปอีกขอกินไหนกัน
เงินเหลืออีกเงินเหลืออีกต้อง1,300
สามเลยเหรอวะโอ้ยเป็นแบ่งให้พี่ก็ได้
กลับบ้านเดี๋ยวาพี่ไป
โคตรเหนื่อยว่ะ
เอ๊ะ
เอ้ยเดี๋ยวนะน้อง แล้วประตูที่เองพังอ่ะอยู่เองอยู่ปะ
ทำไม ทุบแล้วมันก็หายไปแล้วนะพี่
อ้าวน้อง แล้วเราไปตั้ง2 ชั่วโมงอ่ะแล้ว โอ้
เอ๊ะทำไมรู้สึกบ้านแปลกๆวะมันโล่งแปลกๆโอ้โห
โอ้โห ทีวี
เดี๋ยวพี่ทำทีวีหล่นแตกเหรอพี่เอาไปซ่อมเหรอ
มันเอาทีวีไปแต่ไม่เอารีโมทไป ผลไม้พี่
อะ อ๋อ
ตู้เย็น ฮะ
เอ๊ะ
อย่าบอกนะว่าไอพี่มูลมันเดินมาแถวบ้านอ่ะ
เสียงอะไรวะ พี่แต่ห้องน้ำก็ยังเหลืออยู่หมดเลยนะ
น้อง
ห้องน้ำเหลือครบ
สมบัติของพี่หายไปแล้วว่ะสมบัติของพี่
หาว่า สมบัติอะไรวะ
มันเป็นเหล้าเบียร์ที่พี่เก็บไว้เมียเป็นไวน์เต็มเลยฮะ
ฮะ
ไปหนึ่งน้อง